We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I'd be tight.
สวัสดีครับ ผมอั๋นจากฟอร์ดนะครับ วันนี้อั๋นจะมารีวิวคันนี้กันนะครับ Short Wheelbase นะครับหรือ SWD นะครับ เจ้ากระบะคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นต้นแบบของรถ Everest เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ แรงม้าของเขาอยู่ที่นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับก็เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างของเราก็เป็นกันชนด้านหน้าสีดำล้วนนะครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับ ตัวนี้ให้สองห่วงเลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับก็เป็นไฟหน้าแบบยังเป็นแบบไฮโดรเจนอยู่นะครับสำหรับตัวนี้แต่มีไฟหน้าออโต้ให้แล้วนะครับ เปิดปิดอัตโนมัติให้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีคิ้วล้อนะครับเดิมๆจากโรงงานสีดำล้วนมาให้แล้วนะครับสำหรับในส่วนของล้อนะครับตัวนี้นะครับล้อแม็กตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะนะครับขอบ สิบเจ็ด มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับเป็นยาง all terrain ด้วยยาง AT นะครับสำหรับวิ่งในท้องไร่ท้องสวนดีมากๆเลยนะครับสำหรับแก้มด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะมีคำว่า Bi-Turbo แบบสีเงินนะครับมาพร้อมกับตัวขอบครอบกรอบนะครับแบบสีดำนะครับบอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่นะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับรถคันนี้เรามีเพียงแค่ติดฟิล์มเพิ่มเติมขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนท้ายกระบะกันนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับก็เอาไว้ใช้งานสำหรับในการบรรทุกนะครับของได้นะครับรองรับการบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับสามารถเปิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับแผงด้านข้างด้านท้ายนะครับก็สามารถเปิดได้เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ภายในสารก็ถือว่าบรรทุกของได้กว้างมากๆกว่ากระบะทั่วไปด้วยนะครับ สามารถเปิดตอนท้ายได้นะครับด้านท้ายของเราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับเนี่ยครับ ไฟท้ายสำหรับด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถลากจูงนะครับได้ สามจุดห้า ตันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับต่อนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับของภายในตัวรถนะครับตัวนี้นะครับก็นั่งได้สองที่นั่งนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้แล้วนะครับทั้งสองจุดนะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีหน้าจอนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับขนาดแปดนิ้วนะครับแล้วก็หน้าจอกลางนะครับขนาดสิบนิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวขับสี่นะครับก็มีโหมดการขับขี่ต่างๆให้นะครับแล้วก็สามารถปรับแบบระบบขับสี่ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็อ่ะตัวนี้ก็เป็น สิบ เกียร์นะครับมีระบบต่างๆ ไม่ว่าระบบช่วยขึ้นเขานะครับแล้วก็ช่วยขึ้นทางลาดชันลงจากทางลาดชันต่างๆนะครับ เอ บี เอส นะครับระบบป้องกันล้อล็อกนะครับแล้วก็ อี บี ดี ระบบกระจายแรงเบรกให้นะครับเรียกว่าถ้าลูกค้านะครับเอาไว้ใช้บรรทุกนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับที่เป็นแบบวัดลิงก์ด้วยนะครับช่วงล่างก็นุ่มนวลนะครับไม่เหมือนกระบะธรรมดาทั่วไปนะครับถ้าลูกค้าอยากได้กระบะนะครับตัวนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับลูกค้าถ้าอยากได้นะครับ เอส ดับเบิลยู ดี นะครับสามารถจองเข้ามานะครับเพื่อให้ทาง Ford ผลิต และก็เป็นเจ้าของก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Joy of yeah. It's the joy.